สวัสดีครับ พบกับช่อง aen Fishing Channel อีกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเรามาคุยเรื่องรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง แล้ววิเคราะห์อาการยังไงนะครับนะ เรามารับฟังกันเลยนะครับ เอ่ออาการรถไม่ติดนะครับเอ่อมันจะแบ่งออกได้ประมาณ สี่ โหมดใหญ่ๆนะครับ ก็คือว่าแบตเตอรี่ นะครับ ไดชาร์จนะฮะ ไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ระบบไฟพวกชุดไฟสั่งงานสวิตช์กุญแจรีเลย์อะไรพวกนี้นะครับ นะ เรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะฮะ อาการของแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ มีอยู่ดังนี้นะครับ ก็คือว่าเราขับรถมาดีๆนี่แหละนะฮะ แต่สมมุติว่าจอดปุ๊บ แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืน สมมติแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยแปดชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับนะสำหรับอาการที่เริ่มเสื่อมนะครับ เริ่มเสื่อมใหม่ๆ สักแปดชั่วโมงหรือทิ้งไว้สักวันหนึ่งเงี้ย แล้วกลับมาสตาร์ท ไม่ติดนะครับ ก็คือว่าสับ สับสวิตช์กุญแจแล้วไฟหน้าจอติดนะครับ แต่พอสับสวิตช์ปุ๊บ ไฟหน้าจอดับหมดเลย วุบหายไปเลยนะอาการประมาณนั้นก็คือไม่หือไม่อือแทะฟุบมือวุบอย่างเงี้ยครับนะมันเกิดจากอะไรเกิดจาก พอรีเลย์มันต่อปุ๊บเนี่ยเอ่อไดสตาร์ทมันดึงกระแส จากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ เนื่องจากกระแสในแบตเตอรี่ไม่มีเหลือแล้วนะฮะประจุไม่มีแล้วนะครับ มันก็เลยไม่จ่ายจ่ายกระแสให้นะครับ พอทีนี้ปุ๊บแรงดันมันก็ตกลง ตกลงจนเกินเกณฑ์ของระบบไฟฟ้ารถยนต์ที่ จะทำงานได้มันก็เลยดับหมดนะแล้วพอเราบิดกุญแจคืนกลับมา มันก็คือการ การสั่งให้รีเลย์ปลด ภาระของไดสตาร์ทออกนะครับ แรงดันก็กลับมาคงเดิมนะฮะ สรุปง่ายๆเลยก็คือว่าอาการของแบตเตอรี่ก็คือว่าถ้าจอดทิ้งไว้นานๆ แล้วกลับมาสตาร์ทแล้วเป็น นะฮะอย่างน้อยก็วันหนึ่งหรือแปดชั่วโมงเงี้ยนั่นคืออาการเริ่มต้นของเริ่มจะเสื่อม นะครับ เตรียมตัว หา ลูกใหม่มาเปลี่ยนได้เลยครับนะหรือถ้าซ้ำร้ายหนักๆเลยก็ สองสาม ชั่วโมงก็ไปแล้วนะฮะดับเครื่องปุ๊บแป๊บเดียวนะ ไปเลยบางทีออกไปเข้าไปซื้อของในห้างออกมาเรียบร้อยมองเท่งไปแล้ว นะครับ ก็เจอกันบ่อยนะครับ นะ อาการต่อไปนะครับ อาการต่อไปนะครับ อาการไดชาร์จนะฮะไดชาร์จเสื่อมนะครับ หรือว่าไอตัว ไอ regulator ของมันนะครับ ไม่ทำงานอะไรเงี้ยนะฮะ นะ อาการไดชาร์จเสื่อมเนี่ย อาการก็จะมีอยู่ว่าขับขับไปสมมุติเราชะลอความเร็วนะฮะ ดับปุ๊บ หรือว่าขับขับไปสักพักหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ดับไปเลย ไฟหน้าจงหน้าจออะไรไม่ติดเลย นะครับ อาการนั้นนั่นก็คือว่าเกิดจาก ไดชาร์จนะครับ ไม่ทำงานนะฮะ แล้วทำไมมันถึงยังวิ่งได้ เพราะมันวิ่งได้เพราะว่าไฟจากแบตเตอรี่ที่มีเหลืออยู่นะครับ เนื่องจากมันเอาไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยไปทำงานในระบบไฟฟ้าจุดไปจุด พวกส่งสัญญาณจุดระเบิดนะครับแล้วก็ไปขับพัดลมพัดลมพอเราใช้ไฟในแบตเตอรี่จนหมดเนี่ยมันก็ดับ นะครับเพราะว่ามันไม่มีไฟจากไดชาร์จไปช่วย นะฮะ อาการนี้ก็คล้ายๆกับไอ้แบตเตอรี่หมดแหละครับแต่ว่าจะเป็นตอนรถวิ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดู ข้อต่อไปนะครับ ไดไดสตาร์ทเสื่อมนะครับไดสตาร์ทเสื่อมนี้มันก็มีหลายอย่างนะครับคือมันต้องแยกออกเป็นสองชุดนะฮะก็คือว่าอาการก็คือว่าสับสวิตช์แล้วมีเสียงแตะ นะฮะแต่ไม่หมุนนะครับกับ สับสวิตช์ปุ๊บเงียบ นะฮะ สับเงียบสับเงียบนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราส่งให้เราสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับให้ลองเอาแบตเตอรี่มาพ่วงดูก่อนนะฮะถ้าพ่วงแล้วยังไม่หือไม่อือสับแตะเงียบแตะเงียบนะฮะหรือไม่แชะเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าตายสนิทแล้วครับนะฮะ มันมีอย่างนี้ครับที่เจอกันบ่อยๆเขาเรียกว่าไดหลับนะฮะบางทีไอ้ขั้วแปลงถ่านเนี่ยมันหลุดออกจากตำแหน่ง หรือว่าคลาดจากตำแหน่งหรือว่าลุยน้ำแล้วแช่น้ำมานาน นะฮะเราไปลุยน้ำมาเงี้ยจม จมมิดไดสตาร์ทเลยน้ำเข้านะฮะไอ้พวกเอ่อไอ้แปลงถ่านเนี่ยมันก็จะเป็น เป็นคราบสนิมนะครับ อ่า เอ่อมันเป็นคาร์บอนนะครับแต่มันอาจจะเป็นพวกสนิมพวกเศษขี้ดินหรือว่าเศษขี้ทรายอะไรเข้าไปอุดเข้าไปในรูนั้นนะฮะ อาการนี้ก็วิธีแก้ของนั่นก็คือว่าอาจจะทิ้งให้แห้ง นะครับก็อาจจะพอช่วยได้นะฮะหรือไม่ก็ลองหาอะไรเคาะๆที่ไดดูนะครับบางทีมันติดอยู่นิดเดียวเคาะๆเคาะก็ไปต่อได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอาการแปลงถ่านจะหมดเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกันเนี่ยครับ ติดมั่งไม่ติดมั่งบางทีสับแตะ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 สามสี่ทีสตาร์ทได้ นะครับอันนี้ก็เป็นนะฮะ สามสี่ทีสตาร์ทเนี่ยให้ลองอย่างนี้ครับลองเคาะดูก่อนถ้าเฉพาะหน้าว่าเราจะวิ่งไปร้านนะครับนะฮะก็หาอะไรหาเหล็กหาอะไรเคาะกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งหน่อยนะครับนะเอาพอสะเทือนป๊อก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 แล้วลองสตาร์ทดูนะครับนะถ้าโชคดีมันก็ยังทำงานได้ต่อได้อีกนิดหน่อย นะครับอีกได้สักครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยนะ แล้วเราก็พอวิ่งเข้าอู่ได้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับระบบไฟฟ้านะฮะไอ้ระบบไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอหรอกนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างจะทนทาน นะฮะ ชุดที่กินกระแสสูงก็จะมีชุดสั่งงานรีเลย์คอย คอยสั่งงานอีกทีหนึ่งนะคือเขาจะแยก ระดับแรงดันกระแสสูงกับกระแสต่ำไว้นะครับกระแสสูงก็พวก ทำงานผ่านรีเลย์พวกไดชาร์จไดสตาร์ทอะไรพวกนี้จะจ่ายกระแสสูงก็จะทำงานอยู่ส่วนหนึ่ง โดยเขาแบบโดยใช้ส่วนเดียวส่วนมากพวกนี้จะใส่ไฟเส้นใหญ่ๆ นะฮะ แต่ว่าจุดที่เสียง่ายๆเลยก็พวก ส่วนใหญ่จะเป็นหนู หนูกัดสายมั่งอะไรเงี้ยนะครับหรือว่ามันร้อนจนสายกรอบในรถที่เป็น เอ็น จี วี นะครับ กรอบจนช็อตไปอะไรเงี้ยนะอันนั้นนะเรื่องใหญ่ครับหากันเหนื่อยเลยนะแต่เราก็ยังพอวิเคราะห์อาการได้เช่น สับแล้วมีไฟเอาเปลี่ยนทุกอย่างหมดแล้วอ๋อ ลองพ่วงแบตเตอรี่แล้วอะไรก็มีไฟหมดนะฮะแต่สับสวิตช์แล้วไม่หือไม่อือนะครับ นะไดก็ลองเปลี่ยนแล้วอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าไดยังดีอยู่ยังใหม่อยู่อย่างเงี้ยนะเราก็ลองเอามิเตอร์มาเช็คตรงขั้วไดดูว่าสั่งงานไหมนะครับ นะถ้าสั่งงาน ถ้าสั่งงานก็อาจจะเป็นที่ไดแต่ถ้ามันไม่สั่งงานเนี่ยก็ต้องไล่กลับไปว่าไม่สั่งงานที่จุดไหนรีเลย์ใหญ่ไหมหรือตัวไหนอะไรเงี้ยนะครับนะระบบไฟฟ้าก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเนื่องจากมันซ่อนอยู่ นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังบทความนี้ครับไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ